ร้านหนึ่ง อันนี้ของทะเลลวกนะคะ
ฝรั่งมาดูด้วย
กุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆเนาะโอเค
จากทะเลมหาชัย
<laughs> ไม่อยู่อยู่อ่าวไทยนี่แหละ
อ่าวไทยชลบุรี
บึงหนองคลองบึง <laughs> บึงหนองคลองบึง ในอุดรนี่แหละนะครับอ่าอันนี้ไม่ใส่ หอยแครงนะครับโคกแรกแหกมันนะนี่สปปลาวเจอกันที่ตลาดสีหอมนะคะ
เนี่ย
โอ้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าไปเด้อนะครับสปปลาวเด้อตลาดสีหอมค่ะ บ่เดือนนี้ก็เดือนหาเด้อ ติดตามเราอยู่เราก็ติดตามเราอยู่
ใช่
ไปแน่นอนอาจจะเดือนหน้าเดือนคือยังไม่ได้คุย
บอกว่าเดี๋ยวจะพาพี่ก้องไป เที่ยวลาว
ตัวนี้เลย
พี่ก้องใส่ไหมอ่ะ
ใช่เอาใส่มาอีกไหมวันนี้
อืม ใส่ครับใส่เดี๋ยวให้พี่จัดจัดร้าน
คนชอบแล้วเสียงดีเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่
มะละกอกรอบมาก
เนี่ยลูกค้าก็มานั่งรอแล้วนะตอนนี้
รอรอตึมเลยนะนี่ตอนนี้ ด่าพ่อค้าได้นะตอนนี้ <laughs> เชิญพ่อค้าออกจากร้านเดี๋ยวตำเองอะไรเงี้ย
<laughs>
เข้าใจไหม นี่แหละกว่าจะได้แต่ละโคกกว่าจะได้ แต่ละจาน โอ้เม็ดกระถินเนาะเครื่องป่ามันจะเยอะถึงได้บอกไงมันกดดันเครื่องป่านี่แหละ อ่าเดี๋ยวมะเขือม่วงค่อยว่ากันไหม
เผื่อม่วงเลยก็ได้ครับพี่จัดทีเดียวเลย
ม่วงม่วง
นี่มาแต่พ่อพี่แม่ไม่ได้มา
ไม่เพิ่งมากันนั่นน่ะ
อ๋อ
ถึงได้บอกไงว่าพ่อค้าต้อง วันนี้ถือว่าเร็วนะใช่ใส่ถุงใส่จานได้เลยครับผมขอมาเอารอสักครู่นะได้เลย โอเคเรียบร้อยรู้เรื่องก่อน อึ๊บอ่ะหัว ไปแล้วนะทีนี้ เหลือเวลาสองนาทีด่าได้นะ เป็นคนที่ตรงเป๊ะให้สัญญาไหมอ่ะ
<laughs>
โอเคเราคาดคาดเพื่อ มาปลดไปว่ากันป่ะลุยเลย อ่าเสร็จสมบูรณ์ของทะเลเดี๋ยวค่อยกุ้งแงง แมงปูไม่ว่ากัน วันนี้เก็บไว้ก่อน มาเริ่มเลยน้องสาวด่าไหมเด็ดสามนาที
มีแบบเพีย
เดี๋ยวถุงมือค่อยว่ากันนะคะโอเคนะครับ สาวลาวมาไปโอเคสาวลาวเป็นปูมาโอ้ปูมาลวกเนาะ
เนี่ยเริ่มต้นที่ครกแรกนะฮะ
ปูมา เหนื่อยแล้วนะนี่ไม่ตำส้มตำยังไม่ได้สักโคกเหนื่อยแล้ว <laughs> อ่าขอกุ้ง เขียนคิวตามด้วยชื่อเออไม่ใช่เขียนคิวเขียนเมนูตามด้วยชื่อนะคะโอเคนะครับ กุ้งสดๆหอยสดๆเหมือนเดิม วันนี้ไม่ไม่ไม่ขอรีวิวของนะโอเคทำงาน
ครับผม
<laughs> เมื่อวานนี้สั่งภาพไปแล้วเนาะ เออหลายคนชอบการแต่งตัวดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวัสดีทักทายค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อตัวนี้ ฝาหม้อไม่เห็น ปั๊บ มันลื่นนะคะพื้นมันลื่น <laughs> ถึงได้บอกว่ามันลื่นเงือกงักงักโอเค แขนติดอีกแล้ววันนี้
ลุยเลยนะครกแรก
น้องสาวหาสิบบาทเด้อต่อเด้อนะครับ อ่ามุมกล้องได้ไหมได้อยู่เนาะโอเคป่ะ อ่ะสวัสดีทักทายทุกคนเด้อนะครับ ขอบครูบาอาจารย์นะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มีดไม่คมอ่ะไม่ได้รับไว้ คุณตามีปัญหาอะไร <laughs> คุณตามีปัญหาอยากคุยกับลูกบอกเขายังไง เอาบออยากเบิ้งยืนเบิ้งก็ได้เด้อ แค่เบิ้งก็อิ่มเด้อเจ้าโอเค <laughs> คือมาซอยข่อยก็ได้มาเร็วๆมาต่ำอีกโค้งนึงแล้วเร็วครับครับว่าท่าน <laughs> บอก อ่าผู้สาวเล่าเดี๋ยวเจ้าบ่ทันได้กลับก็ค่อยว่ากันเด้อมาเพิ่มน่ะเด้อ อยากเฮ็ดให้เด้ เป็นหยังคือบ่อยากเฮ็ดให้อยากได้เงินอยู่เด้ <laughs> แต่มันเป็นอีกคิวหนึ่งมันโดนเด้อนะครับอ่าเดี๋ยวให้ คอยให้หลายๆเด้อนี่เด้อ เผ็ดส้มนัวผู้สาวลาวนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า อยากคุยด้วยมากๆนะ แต่ไม่ได้ <laughs> กดดันโอเค โทรศัพท์ค้างแล้วร้าน อันนี้ของทะเลลวกนะคะ กุ้งสดๆหอยสดๆปูสดๆเนาะโอเค
จากทะเลมหาชัย
<laughs> ไม่อยู่อยู่อ่าวไทยนี่แหละ
อ่าวไทยชลบุรี
บึงหนองคลองบึง <laughs> บึงหนองคลองบึง ในอุดรนี่แหละนะครับอ่าอันนี้ไม่ใส่หอยแครงนะครับโคกแรกแหกมันนะนี่สปป.ลาวเจอกันที่ตลาดสีหอมนะคะโอ้นะครับเดี๋ยวพ่อค้าไปเด้อนะครับสปป.ลาวเด้อตลาดสีหอมค่ะบ่เดือนนี้ก็เดือนหาเด้อ
แรก เออแกบอกใส่ถุง
เอาใส่ถุงป่ะ <laughs> ชอบสดชอบสด
ชอบสดนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า <laughs> เชิญนะคะเชิญมาตำเองเลยค่ะสนอง <laughs> ไม่ได้ช่วงหลังๆมาไม่ได้พูดเพราะว่าเลยไม่มีเวลาพูดนะนะครับอ่าโอเคขอบใจหลายๆเด้อโคกแรกแฮกมานเนาะน้องสาวน้องเปียวเนาะเป็นทั้งหมดอ่าห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทนะ
นี่ต่อไปจะเป็นครกที่สองนะ
อันนี้ไมค์คู่ป่ะก็จะพูดได้ยินเสียงกันหมดเนาะโอเคได้
ใช่ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะนะครับอ่าตำป่าหกสิบบาทนะตำปูปลาร้าเอาตำป่าเอาหกสิบบาทบ่อ่ะหนูอยากกินตำป่าหรือตำปูปลาร้าโอเคหกสิบบาทถ้างั้นนะครับน่าจะอ่านผิดมะเป็นอันนั้นถ้าตำป่าหกสิบบาทนะน้องเปรียวเนาะโอเคน้องเปรียวรอตั้งครึ่งชั่วโมงแล้วน่ะ <laughs> อ่ะตัดน้ำตาลลงไปสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะความไวก็ต้องมีอ่าในส่วนของความนัวด้วยกลมกล่อมด้วยรสชาติก็ต้องได้ด้วยทำไวเอ๊นาฬิกาเนี่ยมันมันลื่นเนาะ
เดี๋ยวไม่ตรงเหรอ
ไม่มันอันนั้นเที่ยงไหมโอเคเกะกะ <laughs> ส้มตำม้าหมุนนั่น <laughs> หมุนติ้วๆอยู่ซึกยึกชักยักจักมืออย่างคือยังดีดยาเนี่ยแหละว่าสั้น
ส้มตำม้าหมุน
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องนะครับบองงืองักงักบ่ได้ลูกค้าทาสนอกเมื่อวานนี้จำลองไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปโพสต์อยู่ส้มตำม้าหมุน ครับ
ขนาดจำลองก็มีคนว่าทำช้าพูดอยู่นั่นแหละขนาดพูดน้อยนะเห็นไหมคนไม่ชอบทำยังไงก็ผิดนะ
ครับ
เอาจริงๆคุณก๊อฟเห็นไหมเข้าไปแล้วเห็นไหมขนาดทำช้าๆทำช้าอยู่นั่นแหละอีกแล้ว
อธิบายครั้งเดียวพอรู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่องอธิบายไปแล้วนะ ไม่มาดูหน้าร้านเนาะนะครับ
เมื่อเช้านี้ผมก็ ทะเลาะกับ
แต่แต่แต่คนชอบเรื่องแต่งตัวขึ้นเนาะอืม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 
อันนี้เหมือนกันครับ ใช่ครับ
ก็ปรับ พอบอกว่าล้างพัดลมพอไปซื้อก็ด่าเราอีก
อืม
ว่าเราเดือดร้อนว่างั้นโอ้ยเนาะ
เมื่อเช้านี้
จริงๆอยากซื้อตั้งนานตั้งแต่ก่อนอ่าดราม่าแล้วนะ
ครับผม
มันมันนานแล้ว อันนี้ก็เลยซื้อไปเลยไม่ต้องล้างพัดลม <laughs> ซื้อให้แล้วนะโอเค อ่าน้องเปียวเรียบร้อยเนาะโอเคโทษทีให้รอนะโอเค <laughs> ไม่ด่าใช่ไหม ระวังรถด้วยนะคะอ่าดูดูหลังหลังบ้านนะดูเอาเนอะนะครับอย่าอย่าบังหน้าร้านเขาเด้อนะครับอ่า ปูปลาร้านะโอเคที่ไม่ได้เขียนชื่อเนาะห้าสิบบาทนะอันนี้ลูกค้าขาประจำนานเลย คุณบีอยู่ไหมคะโอ้เดี๋ยวพ่อค้าบอกนะตำกุ้งสดใส่จานของหนูเจ็ดสิบบาทนะโอเคเดี๋ยวเคลียร์ก็ได้นะเคลียร์กับคุณพ่อเด้อ ชูรสไม่ใช่แบบตักทัพพีหนึ่งนะปาดฝาเฉยๆ หลายคนบอกว่าให้พ่อค้าแต่งแบบนี้นะเป็นแมนแมนเป็นผู้ชายปกติก็เป็นผู้ชายนะ <laughs> ยังไม่เฉาะนะ ยังไม่เฉาะยังไม่เฉาะ แต่งหน้า บางๆคิ้วบางๆเนาะนะครับ เมื่อไหร่จะมีไฟวะน้องก๊อฟวะ <laughs> ไม่ คนละสไตล์น้องก๊อฟบลูเบอรี่คุณพ่อนั่นน่ะ <laughs> คนละช่องไหมโอเค
เนาะ
<laughs> ไฟที่ร้านเนาะสว่างกว่าใช่ไหม
จริงๆเขามีอุปกรณ์เยอะนะแต่เขาไม่ค่อยใช้
ใช่ไหม หมายถึง sex toy
ชอบแบบเรียวๆอ่ะ
เรียวๆ
สไตล์เขาอ่ะ
<laughs> อุปกรณ์ sex toy โอเค ไม่ต้องใส่ถุงนะชอบสดนะโอเค <laughs> อ่ะเป็นคอนเทนต์ขำๆกันไปเนาะ ส้มตำก็ตำขนาดนี้แล้วจะตำให้เละๆเหมาะสำหรับคนแก่คนไม่มีฟันมากกว่า <laughs> ยำด้วยนะครับต้องพูดทุกวันนะเรื่องเรื่องการส้มตำเนี่ยก็จะด่าเราอีกใส่นั่นใส่นี่ตำไปด้วยยำไปด้วยนะครับ เหมือนยำอ่ะใส่ใส่ใน ภาชนะนะหยิบนั่นหยิบนี่ใส่ รองเท้าก็หลุดนะนี่ พยายามทำรองเท้าข้างล่าง รองเท้าหลุด <laughs> กลัวลื่นเอาคุณบีต่อนะคะคุณอะไร